สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Isure CH นะครับผม วันนี้ก็อยู่กันในเกม FIFA MOBILE นะครับ ในวันนี้นะครับผมจะมารีวิวนักเตะนะครับผม กิจกรรม Hero Journey นะครับ ก็คือตัวใหม่นะ อาร์ ดับเบิลยู นะครับ นั่นก็คือ Joe Cole นั่นเองนะครับผม โดยการรีวิวครั้งนี้นะครับผมจะตัดการเล่นออกมาจากการ live stream ของผมนะครับ ก็ถ้าใครอยากจะดูผมเล่นสดๆ ก็สามารถไปดูกันได้นะครับ ช่วงห้าโมงเย็นห้าโมงกว่าๆนะถึงประมาณสามทุ่มของทุกวันนะครับผม ยังไงก็ไปเจอกันได้นะครับผม ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับผม ยังไงก็ช่วยๆกดไลค์นะครับ ยังไงใครยังไม่ได้ติดตามก็ฝากกดติดตามด้วยนะ คอนเทนต์ของช่องก็จะเป็นเกี่ยวกับการทำกิจกรรมนะครับ มีรีวิวนักเตะบ้างนะครับ ในบางทีถ้าผมมีอารมณ์จะทำนะครับผม เออ ประมาณนั้นเลยครับ แล้วก็เผื่อใครตัดสินใจอยู่นะครับว่าอยากจะแลกมาดีไหม Joe Cole นะครับ หรืออยากจะซื้อมาเล่นดูดีไหมนะอ่ะลองมาฟังคลิปนี้ก่อนนะครับ แล้วก็จะได้ช่วยในการตัดสินใจได้เนาะยังไงไม่มากก็น้อยนะ น่าจะช่วยตัดสินใจได้อยู่ระดับหนึ่งนะครับ เพราะว่ามีไฮไลท์การเล่นให้ดูนะ ตั้ง สิบห้า เกมเลยนะครับ ซึ่งผมจับมันมา สิบห้า เกมเนี่ย ผมก็รู้แหละว่ามันควรจะเล่นอะไรประมาณไหนนะครับผมอ่ะเดี๋ยวยังไงเราไปดูกันเลยดีกว่านะ ก็เดี๋ยวยังไงก็อ่ะเดี๋ยวเริ่มกันเลยดีกว่านะ เริ่มรีวิวกันเลยนะครับ Joe Cole นะครับ โอ อาร์ หนึ่งร้อยสี่ นะครับ ตำแหน่ง อาร์ ดับเบิลยู นะครับผม ถนัดสองเท้านะครับผมอ่ะคร่าวๆก็ประมาณนี้แล้วกันนะ พวกสตง stat อะไร เดี๋ยวเพื่อนๆก็ไปดูเอาเองแล้วกันนะ ผมเน้นมาพูดดีกว่าว่าผมรู้สึกยังไง เล่นแล้วเป็นยังไงบ้างนะครับ ผมเล่นไปทั้งหมดนะ ใน live stream ครั้งนั้นนะครับ เล่นไปทั้งหมด สิบห้า เกมนะครับ นั่นก็คือ head to head นะครับ rank อยู่ที่ประมาณเริ่มที่ เก้าแสนแปดหมื่นห้าพัน ประมาณ จนผมเล่นไปจนถึง หนึ่งล้าน เกือบเกือบสี่หมื่นนะถ้าผมจำไม่ผิด สิบห้า เกมนะครับ ก็มีแพ้บ้าง มีชนะบ้าง มีเสมอบ้างนะ เออ แต่ส่วนใหญ่ก็จะชนะแหละ แต่โดยส่วนมากเนี่ย อ่ะ เดี๋ยวผมพูดให้ฟังดีกว่าว่า Joe Cole มันมีข้อดีข้อเสียอะไรยังไงนะครับ ก็เดี๋ยวดูไปฟังผมพูดไปแล้วกันนะครับ ก็ดูเนี่ย เดี๋ยวก็จะพูดประกอบไปด้วยนะครับ ที่ผมตัดมาก็จะเห็นแทบทุกจังหวะ แทบทุกอย่างของมันเลยนะ ทั้งการเลี้ยง การจ่าย การยิง การหาช่องนะ ทุกอย่างเลยนะครับ หรือไม่จะเป็นการเลี้ยงแล้วไปเสียบอลนะครับ หรือไม่จะเป็นการประทงปะทะอะไรอย่างนี้นะ เออ การแย่งบอลอะไรก็เห็นหมดเลยนะครับ ในไฮไลท์ที่ผมตัดมาให้ดูนะครับ ผมขอเล่าให้ฟังก่อนละกันว่าผมแลกมาเท่าไหร่ใช้งบไปเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ผม train ไปเท่าไหร่เนาะที่ผมเอามาเล่นนะครับ คือผมใช้งบในการแลกเนี่ย ใช้ไปประมาณ ยี่สิบ ล้านนะครับสำหรับ Joe Cole ตัวนี้ เพราะว่าผมพอมีอะไรอยู่เนาะ ถ้าใครไม่มีอะไรอยู่ก็น่าจะประมาณ สามสิบ มั้ง เออ ประมาณน่าจะประมาณ สามสิบ ล้านนะครับในการลงทุน หรือไม่ก็ สามสิบ หน่อยๆอ่ะแล้วแต่คนนะ เออ แล้วแต่ แล้วแต่หาตัวได้ถูกหรือเปล่าด้วย แต่ถ้าขาดตลาดแล้วเนี่ยก็น่าจะแพงนะ ก็น่าจะแพงขึ้นนะครับผม แล้วที่ผมเอามาเล่นเนี่ยผม train ไปสิบห้านะครับผมทุกคนเออผม train ไปสิบห้านะครับ ก็จะทำให้เล่นได้ ง่ายขึ้นนิดนึงแหละเออเล่นง่ายง่ายขึ้นนิดนึงเพราะว่า stat มันจะดีขึ้นนะครับก็อาจจะทำให้เห็น ข้อดีข้อเสียของมันได้ง่ายขึ้นนะซึ่งอ่ะเดี๋ยวผมจะมาเริ่มพูดให้ฟังแล้วกันนะว่าที่ข้อดีข้อเสียของมันเป็นยังไงบ้างอ่ะผมขอเล่าให้ฟังก่อนว่า แรกๆเนี่ยที่ผมเล่นมันนะ ผมพยายามหาสไตล์ของมันอยู่แบบ นานมากเลยนะผมพยายามหาสไตล์มันอยู่ประมาณ เจ็ดแปด เกมอ่ะจนผมมาอ๋อว่ามันควรจะเล่นประมาณนี้นะครับเออซึ่งใครเอามาใช้แรกๆเนี่ยแล้วยังไม่เข้ามือนะครับ อย่าเพิ่งท้ออย่าเพิ่งท้อเพราะผมเป็นหนึ่งในนั้นเออเพราะผมเป็นหนึ่งในนั้นนะครับคือผมเล่นไป เจ็ดแปด เกมแล้วอะผมเพิ่งรู้ว่ามันควรจะเล่นประมาณไหนนะครับยังไงก็ใครลองเอามาเล่นแล้วเล่นไปไม่กี่เกมก็อย่าเพิ่งตัดสินใจมันเลยนะว่ามันไม่เก่งนะครับผมเออผมอยากจะให้โอกาสมันสักหน่อยแล้วกันเออผมขอพูดให้โอกาสมันสักหน่อยแล้วกันคือมันมีแหละข้อเสียมันมีอยู่แล้วครับแต่ข้อดีของมันก็มีเหมือนกันเออเดี๋ยวลองมาฟังกันนะว่ามันเป็นประมาณไหนนะครับแล้วก็อยากให้เพื่อนอยากอยากให้เพื่อนๆนะตัดสินใจจากสไตล์การเล่นของเราอะ ว่ามันเหมาะกับ คือเรียกว่าอะไรถ้าว่า Joe Cole อะเหมาะกับเราหรือเปล่าเออให้นักเตะเป็นคนเลือกเราหรือเราเป็นคนเลือกนักเตะก็ได้อยู่ที่สไตล์แล้วกันเออผมอยากให้เพื่อนๆมองแบบนี้นะครับ คือถ้าสไตล์มันไม่เข้ากับเราเนี่ยอะฟังที่ฟังที่ผมพูดไปแล้วนะว่าสไตล์มันเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้เรารู้สึกเอ้ยไม่โอเคเลยว่ะไม่ชอบนักเตะสไตล์นี้เลยผมแนะนำนะว่าอย่าไปเอามาเล่นเออผมแนะนำว่าอย่าไปเอามาเล่นนะครับ แต่ถ้ารับได้กับสไตล์แบบนี้วิธีการเล่นของมันประมาณนี้แบบนี้ อ่ะผมแนะนำเลยว่ามันเก่งครับ เออถ้าลองฟังดูแล้วแล้วเอ้ยมันใช่ว่ะสไตล์นี้ผมชอบอ่ะพี่ อ่ะผมแนะนำให้จัดมาเล่นได้ครับ แต่ถ้าฟังแล้วไม่ชอบไม่ใช่ว่ะสไตล์นี้ก็ไม่ต้องเอามาเล่นครับง่ายๆอ่ะเดี๋ยวเราไปฟังเลยนะว่าเป็นยังไงอ่ะเริ่มกันจากที่ข้อดีนะครับผมของ Joe Cole นะครับว่าเป็นยังไงนะครับข้อดีแรกเลยนะครับผมก็คือมีความเร็วนะครับผม เออมีความเร็วอันนี้ก็เห็นได้ชัดเจนเนาะเพราะความเร็วของมันค่อนข้างดีนะแต่ความเร็วที่ดีของมันเนี่ยไม่ใช่ speed ต้นนะครับเป็นความเร็ว speed ที่วิ่งไปแล้วระยะหนึ่งก็คือเรียกว่าอะไรความเร็วปลายก็ได้เออเรียกว่าความเร็วปลายนะจะค่อนข้างดีนะครับจะค่อนข้างเร็ว speed ต้นอาจจะไม่ได้จี๊ดมากแต่ว่าความเร็วปลายเนี่ยดีอ่ะแล้วก็ข้อดีอย่างหนึ่งนะครับก็คือถนัดสองเท้านะครับ เท้าห้าห้าทั้งสองเท้าเลยนะอ่า Joe Cole เนี่ยแล้วก็การเลี้ยงบอลนะครับก็คล่องตัวนะครับผมมีการเลี้ยงบอลที่ค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็การหาช่อง ก็ดีเหมือนกัน อ่าเดี๋ยวเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญเลยอ่ะให้จำไว้ก่อนนะเรื่องการหาช่อง แล้วก็การจ่ายบอลครับจ่ายบอลได้ทั้งสองเท้าเลยเพราะว่าถนัดสองเท้าจ่ายบอลได้ดีครับผมตัวนี้เปิดเปิดบอลก็ดีเหมือนกันครับผม เปิดบอลก็ดีเหมือนกันเพราะว่า boost มันอ่ะจะบวกการเปิดบอลด้วยครับแล้วค่าพื้นฐานของมันอ่ะ stat อ่ะการเปิดบอลกับการมองเนี่ยค่อนข้างจะเยอะอยู่แล้วนะครับผม เออค่อนข้างจะเยอะอยู่แล้ว แล้วข้อดีอีกอย่างหนึ่งที่เห็นได้ชัดเลยครับ ก็คือการยิงประตูครับผม ยิงประตูได้ดีแน่นอน ส่งผลมาจากการถนัดสองเท้าของมันนะครับ เออ มันจะมันก็จะยิงได้ดีด้วยนะครับ แล้วค่า stat พลังการยิงกับการจบสกอร์เนี่ยก็ไม่ได้แย่ การบอลโค้งก็ดีนะครับ ก็คือจบสกอร์ได้สองเท้าเลย มีความคม พอสมควรเลยครับ พอสมควรเลย คือหวังผลได้ หวังผลได้เลยแหละ ถ้ามันได้ยิงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเท้าซ้ายหรือเท้าขวานะครับผม มาพูดในเรื่องของข้อเสียกันบ้างดีกว่านะครับ นั่นก็คือ speed ต้นที่ช้าครับผม อันนี้มองเป็นข้อเสียก็ได้นะ คือ Joe Cole เนี่ยมันไม่มีเลี้ยงเร็วนะครับ เออ อันนี้ก็เป็นข้อเสียเหมือนกัน ถ้ามันมีเลี้ยงเร็วเนี่ย ปัญหาเรื่องการออกตัวช้าเนี่ยจะไม่ค่อยเป็นปัญหาหรอก เพราะการมีพลังแฝงเลี้ยงเร็วเนี่ยจะทำให้เลี้ยงบอลได้เร็วขึ้นเยอะมากเลย แต่มันไม่มีครับ มันก็เลยแล้วยิ่งมันออกตัวช้าเนี่ย มันทำให้บางทีเนี่ยมันได้จับบอลปุ๊บ มันจะโดนชนและจากพวกฟูลแบ็กที่มีความเร็วสูงๆ หรือตัว top top อย่างเช่นเดวี่ อย่างเช่น คาร์ลอสอะไรเงี้ยครับ Joe Cole จะมีปัญหามากเลย ตอนออกตัวนะ ย้ำว่าตอนออกตัวนะครับ เออ ตอนออกตัว ดังนั้นเนี่ย Joe Cole เนี่ยมันจะไม่ใช่สไตล์ที่แบบว่าได้บอลมาแล้วพลิกเล่นเอง ได้บอลมาแล้ววิ่งไปต่อเองนะครับ เออ อันนี้สำคัญนะเดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังเพิ่มแล้วกัน อ่า ข้อแรกเลยนะ ก็คือตามนี้เลยนะ ก็คือออกตัวช้า เลี้ยงบอล speed ต้นช้านะครับ แล้วก็บางครับผม คือมันไม่แข็งเลยครับผม มันเบียดกับฟูลแบ็กไม่ไหวนะครับ เออ มันเบียดกับฟูลแบ็กไม่ไหว อันนี้ก็เป็นข้อเสียอีกอย่างหนึ่ง แล้วก็ ก็ที่เด่นๆก็ผ่านแบ็กยาก เออ อันนี้ก็ผ่านแบ็กยาก ถึงจะมีความพลิ้วแต่ speed ต้นน้อยมันวิ่งหนีพวกแบ็กไม่ทันครับ เออ แต่มันมีวิธีเล่นอยู่นะ อ่ะเดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังว่าสไตล์มันควรจะเล่นประมาณไหนนะ เดี๋ยวผมจะพูดให้ฟัง แล้วก็เอาเหตุผลต่างๆนานาของ stat มันเนี่ยมาพูดถึงนะว่าทำไม มันถึงควรจะเล่นแบบนี้นะครับ เพราะผมลองมาแล้วแหละ เจ็ดแปดเกมแรกอะผมลองผมหามาหลายวิธีมากเลยนะว่ามันควรจะเล่นยังไงดี จนผมไปเจอเกมที่แปดที่เก้าจนถึงสิบห้าเนี่ยผมเพิ่งจะมาเจอว่ามันควรจะเล่นแบบนี้มันน่าจะดีที่สุดนะครับผม โอเคอะข้อเสียก็ประมาณนี้เลยนะครับผม ต่อไปเป็นสไตล์การเล่นนะครับ ที่ผมว่าเล่นแบบนี้น่าจะโอเคที่สุดแหละสำหรับ stat ของมันที่ได้มาเป็นแบบนี้นะ ควรจะเล่นแบบไหนนะครับ ก็อันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะ แต่ผมคิดว่าก็น่าจะ ประมาณนี้แหละครับ ผมคิดว่ามันควรจะเล่นประมาณนี้แหละสำหรับผมนะครับ ยังไงคนอื่นคิดยังไงก็พูดคุยกันได้นะครับ เออว่าเอ้ยพี่เล่นแบบนี้ก็ได้นะ อย่างนั้นก็ได้นะแต่ที่ผมลองมาผมคิดว่าแบบนี้น่าจะโอเคที่สุดแล้วเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังแล้วกันนะครับ ผมขอเล่าให้ฟังก่อนว่าตอนแรกๆอ่ะผมเล่นสไตล์ไหน เออ แล้วผมรู้สึกว่าสไตล์ที่ผมเล่นตอนแรกๆเนี่ย ไม่ค่อยเหมาะกับ Joe Cole สักเท่าไหร่ นั่นคือตอนแรกๆที่ผมเอามาเลยนะ ผมพยายามปั้นมันนะครับ ด้วยการเลี้ยงครับผม พอมันได้บอลปุ๊บผมพยายามให้มันพลิก ให้มันไปเอง ให้มันเลี้ยงไปสุดเส้นเองนะครับ ซึ่ง มัน ถามว่ามันได้ไหมมันมันได้แหละครับ แต่ว่าด้วยความที่ speed ต้นของมันไม่ค่อยไม่ได้สูงนะครับ มันจึงทำให้เนี่ยในการเลี้ยงออกตัวของมันอะ ถ้าเราโดน ฟูลแบ็กที่เข้ามาไวๆนะครับ อย่างเช่น คาร์ลอสหรือใครเล่นแบ็กอีกฝ่ายเข้ามาประกบปีกเร็วๆเนี่ย Joe Cole จะผ่านได้ค่อนข้างยากครับ เออเพราะด้วย speed ต้นของมันที่ค่อนข้างน้อยนะครับ ถึงมันจะพลิ้วก็ตามนะ แต่ออกตัวช้าออกตัวช้ากว่าแบ็กเลย คือจังหวะที่เราอยากจะออกตัวไปไวๆอ่ะ มันทำไม่ได้ครับผม เออ มันจะโดนแบ็กชน มันจะโดนแบ็กปะทะ แล้วมันก็จะเสียบอลเลย ด้วยความที่มันบางนะครับผม เออ มันก็จะเป็นปัญหา คือมันจะไม่ค่อยผ่านแบ็ก อันเนี้ยอย่างที่ผมเคยพูดไปว่ามันเป็นข้อเสียของมันก็คือเรื่องความบางนะครับ แล้วก็เรื่อง speed ต้นที่ไม่ได้สูงนะครับผม เออ ดังนั้นเนี่ยทำให้มันไม่เหมาะเลยนะ ผมคิดว่ามันไม่เหมาะเลย ที่จะเล่นสไตล์เลี้ยงบอลลุยไปเอง เออ ไม่เหมาะเลยผมคิดว่า แล้วอีกอย่างหนึ่งที่ผมเห็นได้นะ ตอนที่ผมพยายามเล่นสไตล์นี้นะครับ ก็คือมันอ่ะจะเป็นตัวที่ลงมารับบอลค่อนข้างต่ำด้วย Joe cole พอลงมารับบอลค่อนข้างต่ำปุ๊บ ต่ำเนี่ย ต่ำในที่นี้เนี่ย มันก็ประมาณแบบกลางๆสนามนะครับ แล้วจะให้มันเลี้ยงไปเองอ่ะ ซึ่งมันไม่ใช่ครับ เออ มันไม่ไหวเว้ย มันเลี้ยงไปเองไม่ไม่ไหวจริงๆ ผม ผมพยายามอยู่ เจ็ดแปด เกมอะครับ เออ ไอเจ็ดแปดเกมที่ผมว่าเนี่ยแหละ ที่ผมรู้สึกว่ามันไม่ใช่เนี่ยแหละ ก็คือผมเล่นไป เจ็ดแปด เกมเลยนะ ไอสไตล์การเลี้ยงกันอะไรเนี่ย คือมันไม่ไหวจริงๆทุกคน อ่ะแล้วสไตล์ไหนอะที่มันควรจะเล่น Joe Cole เนี่ย สไตล์ไหน ผมว่ามันเป็นสไตล์แบบ ได้บอลมาจ่ายแปะคืนเพื่อนครับ เออ จ่ายเข้ากลางหรือจ่ายคืนหลัง แล้วให้ Joe Cole วิ่งครับ วิ่งไปข้างหน้าหาช่อง แล้วค่อยแทงให้มันอีกทีหนึ่ง เออ อันนี้คือสไตล์ที่เหมาะสมเลยผมว่า เพราะว่า Joe Cole speed ต้นมันไม่ได้สูงเนาะ แต่ความเร็วปลายมันดี ดังนั้นเนี่ยถ้ามันได้ออกตัวไปตั้งแต่แรกและโดยการวิ่งเนี่ย แล้วเรากดแทงทะลุช่องมาให้มันอ่ะบอลเลียดไปกับพื้น และเป็นการแบบจ่ายเผื่อเนี่ย มันจะได้ใช้ speed ที่เป็นความเร็วสูงสุดของมันได้แบบมีประสิทธิภาพนะครับ คือมันไม่ต้องเอา speed ต้นของมันมาใช้ แต่มันใช้ความเร็วปลายของมันในการวิ่ง เข้าใจไหมทุกคน ดังนั้นเนี่ย ถ้าอยากเห็นมันมีความเร็วดีๆเลยนะ ผมแนะนำให้แทงทะลุช่องครับ มันจะมีประสิทธิภาพมากเลย เพราะ Joe Cole จะเอา speed ปลายของมันมาใช้ ไม่ใช่เอา speed ต้นของมันมาใช้นะครับ ด้วยข้อดีที่ผมพูดไปก่อนหน้านี้ก็คือ มัน หาช่องดีครับผม โคตรแปลก มันเป็นปีกขวาที่หาช่องดี มากตัวหนึ่งเลยนะ เท่าที่ผมเคยเล่นๆมานะครับ เออ แล้ว แล้วมันเนี่ยชอบเข้าไปตรงกลางนะ สมมุติเลวานลงต่ำ Joe Cole แม่งชอบเข้ากลางแล้วไปหาช่องเว้ย ตอนกองกลางเราได้บอล เออ ผมโคตรงงเลย เอ้ย มันเล่นแบบอะไรวะเนี่ย ปีกเหี้ยอะไรเข้ากลางไปหาช่องแทนกองหน้าวะเนี่ย คือมันเหมือนตัวอะไรอ่ะ ถ้าให้ผมนึกนะ ผมว่ามันเหมือนเป็น ซี เอฟ อ่ะ เออ หรือไม่ก็ ซี เอ เอ็ม ประมาณนั้นเลยครับ สำหรับ Joe Cole เนี่ย คือมันชอบหุบเข้ากลาง อ่ะ อย่างเช่น อย่างสเตอร์ลิงผมได้บอลเนี่ย Joe Cole แม่งหุบแทบจะไปยืนชิดกับเลวานเลย แต่จะยืนต่ำกว่า เออ มันเป็นเหมือนคล้ายๆ ซี เอ เอ็ม หรือ ซี เอฟ เลยครับผม ความรู้สึกของผมนะ ดังนั้นเนี่ยมันจึงเหมาะกับสไตล์การแปะบอลคืนเพื่อนแล้ววิ่งหาช่องครับ แล้วค่อยส่งให้มัน เออ วิธีนี้ผมว่าเป็นวิธีที่ดีที่สุดแล้ว แล้วมันหาช่องดี มันจ่ายดียิงได้สองเท้า มีความเร็ว ความเร็วของมันที่ดีก็คือ speed ปลายไม่ใช่ speed ต้น ดังนั้นเนี่ยการจ่ายแทงทะลุช่องสามเหลี่ยมเนี่ย คือดีมากเลย ถ้าให้มันใช้ speed ต้นมันจะช้าไง แต่ไอการแทงเนี่ยคือมันวิ่งไปแล้วถูกไหม มันไม่ได้ใช้ speed ต้นแล้ว มันใช้ความเร็วปลายของมันแล้ว ดังนั้นเนี่ยทำให้มันได้มีประสิทธิภาพมากเลยนะ ตอนที่มันวิ่ง ตามบอลที่แทงทะลุช่องแบบเลียดๆไปอ่ะ เออ คือมีโคตรดีเลยนะครับ มันจะเห็นได้จากหลายจังหวะเลยนะ จากในไฮไลท์นี้นะ ก็คือ Joe Cole จะหาช่องจากตรงแถวกลางๆ หรือริมเส้นนะครับ แล้วก็วิ่ง วิ่งตามบอลที่จ่ายเผื่อไปให้มันอ่ะ ไปรับบอลเนี่ยจะมีประสิทธิภาพมากๆเลยนะครับผม ก็ประมาณนี้เลยครับ จากที่ผมลองผิดลองถูกไป สิบห้า เกมนะครับผม ผมก็วิเคราะห์ออกมาได้ประมาณนี้นะ ว่ามันเล่นสไตล์ประมาณนี้แหละ ผมว่า work ที่สุดแล้ว อ่ะแต่ยังไงใครเล่นสไตล์อื่นได้แล้วรู้สึกว่าดีนะ ก็ได้นะ ไม่ไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะ ต่างคนต่างวิธีการนะครับผม แต่ผมก็มาแนะนำแหละ เออ ผมก็มาแนะนำให้เพื่อนๆนะครับ เผื่อว่าเอาไปปรับใช้กันแล้วกันนะครับผม อ่ะยังไงคลิปนี้ก็ประมาณนี้เลยครับผม ถ้าเป็นประโยชน์นะครับ ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะครับผม อ่ะลืมพูดไปเลย ใครชอบสไตล์แบบนี้นะครับ เออ คือใครชอบสไตล์แบบ Joe Cole นะ ข้อเสียของมันคือเรื่องความบางเลย ถ้าเทียบกับโอคัมโปสอ่ะผมพูดถึงโอคัมโปสหน่อยแล้วกัน โอคัมโปสอ่ะ มันแข็งครับผม เออ แล้ว speed ต้นดี มันจะตรงข้ามกับ Joe Cole เลยครับ มันจะเลี้ยงถูไถกับฟูลแบ็กได้ ซึ่งไม่ซึ่ง Joe Cole ไม่ใช่เว้ย Joe Cole มันเลี้ยงถูไถกับฟูลแบ็กไม่ได้ มันโดนฟูลแบ็กเบียดแล้วมันจะหัวทิ่มหัวตำเลยครับ เพราะว่ามันบางนะครับผม Joe Cole เนี่ย เออ แต่เรื่องการเปิดบอลโอคัมโปสกับ Joe Cole ใครเปิดดีกว่ากัน ผมว่า Joe Cole เพราะว่า Joe Cole มี boost เนาะ มี boost บวกการเปิดบอล เออ ก็สไตล์มันจะต่างกันอะผมพูดได้เลยว่าโอคัมโปสกับ Joe Cole สไตล์ต่างกัน ต่างกันแน่นอน ต่างกันแน่นอนนะครับ โอคัมโปสนี่ชอบเข้าไปหม่งด้วย แต่ Joe Cole หม่งไม่ได้ตัวเล็กนะครับ เออ แต่สไตล์ของมันก็คือจะหุบเข้ากลางหาช่องยิงด้วยเท้าซะมากกว่า Joe Cole นะครับ ก็คนละสไตล์กับโอคัมโปสครับง่ายๆอ่าใครคิดว่า Joe Cole เหมาะกับเรานะครับ สไตล์ประมาณนี้ก็สามารถเอามาเล่นก็ได้นะ แต่ถ้าไม่เหมาะก็ไม่แนะนำให้เอามาเล่นนะครับ มันก็เล่นค่อนข้างยากเหมือนกัน เพราะว่ามันบางเนาะ เอาจริงๆแล้วผมก็ไม่ค่อยชอบนะเว้ยสไตล์เนี้ย ผมชอบสไตล์โอคัมโปสมากกว่า เออ ผมชอบสไตล์แบบเลี้ยงถูไถ วัดกับฟูลแบ็กเอาไปบงเอาไปเบียดอะไรเงี้ย เออ ผมว่า <laughs> ผมชอบแบบนั้นมากกว่านะ แต่ Joe Cole ก็เล่นได้แหละ มันก็เก่งนะครับ ในคนละแบบกับกับโอคัมโปสเนาะ เอาละครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ คลิปนี้สำหรับเพื่อนๆที่ตัดสินใจอยากจะแลกอยากจะเอามาใช้นะครับผม ยังไงก็ลองดูได้นะ เออ ว่าเหมาะกับเราไหมนะครับ ยังไงคลิปนี้ก็ต้องขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผม ยังไงก็ใครอยากจะพูดคุยกับผมนะครับ ก็สามารถไปพูดคุยได้นะ ในการ live stream นะครับผมช่วงห้าโมงกว่าถึงประมาณสามทุ่มนะครับผม เจอกันได้ทุกวันเลยนะครับผม ผมไลฟ์ทุกวันนะครับ แล้วก็ยังไงถ้าเป็นประโยชน์ก็ฝากเพื่อนกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับผม ยังไงวันนี้ก็ขอบคุณครับที่ดูจนจบจนจบนะครับ บ๊ายบาย ขอบคุณครับ